เราไปดูเนื้อหากันเลยค่ะ เด็กๆเปิดชีตหน้าที่ 1 ตามพี่แอมมาเลยนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ใน part ของพี่แอมนะลูกนะ ชีตหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะลูก ก็จะมีเนื้อหาบรรยายนะคะ เยอะแยะไปหมดเลย เป็นทักษะทั้งหมด 14 ทักษะค่ะลูกนี่พี่แอมเปิดให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ ทักษะทางวิทยาศาสตร์ที่โรงเรียนเขาจะประเมินเด็กๆอะค่ะ อันนี้คือพี่แอมอ้างอิงมาจาก ไอ้นี่เลยนะหลักสูตรของกระทรวงนะคะ ปี 2560 นะคะลูก อันนี้ปรับปรุงเรียบร้อยแล้ว มีทั้งหมด 14 ทักษะด้วยกัน เดี๋ยวพี่แอมทำสรุปหน้าจอของพี่แอมเป็นแบบง่ายๆแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆได้ดูกัน เนื้อหาทั้งหมดที่พี่แอมพูดในหน้าจอตรงนี้ อยู่ในชีตของเด็กๆแล้ว โอเคไหม ไม่ต้องกังวลว่าหนูจะต้องจดอะไรเพิ่มเติมไหม ไม่ต้องจดเลยค่ะ วันนี้เป็นการพูดคุยค่ะ เด็กๆก็แค่ประเมินตัวเองว่าเราฟังแล้วเราเข้าใจไหมเราฟังแล้วเรามีทักษะแบบนี้ไหม แค่นั้นพอ โอเคนะคะอ่ะเราจะไปพร้อมๆกันแบบสบายๆ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันค่ะ ทักษะแรกค่ะ ที่เด็กๆทุกคนควรจะต้องมีนั่นก็คือทักษะการสังเกตนะคะ การสังเกตหรือ observation นั่นเอง สังเกตในที่นี้ย้ำอีกครั้งนะคะ สังเกต แปลว่าสังเกต เด็กๆบอกว่าพี่แอมจะแปลไทยเป็นไทยทำไมคะ สังเกตแปลว่าหนูใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ในชีตมีเขียนไว้นะคะ อยู่ตรงท้ายประโยคเลยใช่ไหม มีอะไรบ้างนะ มีตาใช่ไหมใช้มอง เช่นพี่แอมบอกว่ากระเป๋านี้สีน้ำเงิน พี่แอมใช้ตามอง เสื้อน้องคนนี้ในภาพนะคะ สีออกส้มๆเนี่ยเห็นไหมพี่แอมใช้ทักษะการมอง ดังนั้นตาบอกอะไรได้บ้าง ตาอาจจะบอกรูปร่างได้ใช่ไหมคะ รูปทรง อธิบายสี อธิบายลักษณะพื้นผิว เอ๊ะ มันดูเรียบนะคะพี่แอม เอ๊ะ ผิวแบบนี้มันดูขรุขระนะคะพี่แอม นี่คือตานะคะ ต่อไปหูค่ะ หูเราสามารถฟังเสียงได้ เช่นพี่แอมกดกระดิ่ง เสียงมันดูดังกังวานแหลมเหลือเกิน อย่างเงี้ยค่ะ นี่คือการใช้หูใช่ไหมคะ ในการสังเกต แล้วเรามีอะไรได้อีกคะ จมูก เช่น อุ๊ย มีกลิ่นตดในห้อง แปลว่า เป็นไงคะ เรากำลังใช้จมูก บอกแล้วค่ะ เรื่องทักษะเหล่านี้เป็นเรื่องที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเด็กๆเลยนะ หรืออย่างอีกอันนึงค่ะ เมื่อกี้พี่แอมมีตา มีหู มีจมูก อ่ะ ต่อไปลิ้นค่ะ ลิ้นนะคะ ก็ทำหน้าที่ชิมรสชาติ เช่นเด็กๆกินส้ม เด็กๆบอกว่า พี่แอมคะมันเปรี้ยวค่ะ ส้มอาจจะเปรี้ยวไหมอ่ะ เปรี้ยวด้วยนิดนึง แต่ถ้ามะนาวคงเปรี้ยวกว่าถูกไหม งั้นส้มต้องพูดว่าเป็น พี่แอมคะมันเปรี้ยวอมหวานค่ะ อย่างนี้ดีไหมนี่ก็คือการสังเกตเห็นไหมคะลูก และสุดท้ายค่ะ เมื่อกี้พี่แอมพูดไป4อย่างแล้วเนาะ มีตา หู จมูก ลิ้น แล้วก็กายสัมผัสค่ะ นั่นก็คือมือ พี่แอมเอามือสัมผัส เจ้ากล่องอันเดิมของพี่แอมจับตรงนี้แล้วปุ๊บ อุ๊ย มันรู้สึกเป็นคลื่นนะ ให้ความรู้สึกขรุขระเป็นคลื่นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการสังเกต มาค่ะ อุปกรณ์แรกนะคะ ชุดแรกที่จะให้เด็กๆได้รู้จักมันอยู่ภายใต้หัวข้อว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้เป็นภาชนะสำหรับใส่สารเคมี ย้ำนะคะสำหรับใส่สารเคมี ไม่ได้บอกว่าให้เอามาชั่ง เอามาตวง เอามาวัดปริมาณอะไรเลยนะคะ เอาไว้เป็นภาชนะสำหรับใส่ เช่นถ้านึกถึงถ้วยที่บ้านนะคะ ถ้วยก๋วยเตี๋ยวอย่างนั้นน่ะ ถ้วยก๋วยเตี๋ยวหน้าที่คือเอาไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ มันไม่มีสเกลวัดให้เรา โอเคนะ อันแรกค่ะบีเกอร์ เด็กๆบอกว่าพี่แอมไม่มีสเกลวัดได้ยังไง นี่ไงคะ ในขีดไงคะพี่แอม คือขีดเนี้ยมันเป็นขีดที่บอกได้แค่คร่าวๆ ย้ำนะ คร่าวๆ เวลาพี่แอมทดลองในห้องแลบจริงๆอะค่ะ พี่แอมไม่เคยเลยนะคะ ไม่เคยใช้บีเกอร์เอามาตวงสารเคมี เราไม่ใช้บีเกอร์นะคะ บีเกอร์เป็นแค่ที่ใส่สารเคมี สเกลตรงนี้ค่ะ มีให้เพื่อรู้ว่า อ๋อ ถ้าสารเคมีพี่แอมมันท่วมมาถึงเลเวลประมาณนี้ ก็จะได้บอกสื่อสารกับเด็กๆ สื่อสารกับเพื่อนร่วมงานได้ว่า อ๋อ ในแก้วนี้เหรอคะ ในบีเกอร์นี้มีของเหลวเนี่ยอยู่ประมาณ 400 ได้แค่การประมาณนะคะ ความแม่นยำถือว่าต่ำมาก ความแม่นยำถือว่าต่ำมาก ไม่เอามาใช้เป็นเครื่องมือในการวัดปริมาตรนะคะ แต่ถ้าไม่มีอะไรจะให้ใช้แล้ว ก็ เอาคร่าวๆนะ ย้ำนะ คร่าวๆนะลูก คร่าวๆ ไม่ใช้เป็นเครื่องมืออันดับหนึ่งนะคะลูก ถ้ามีตัวเลือกอื่นเลือกอันอื่นนะคะ ไม่เอาบีเกอร์นะ ข้อที่ 5 บอกว่าคำกล่าวในข้อใดต่อไปนี้ที่จัดว่าเป็นผลจากการสังเกตที่เชื่อถือได้นะคะ ที่เชื่อถือได้ อ่ะ ข้อ 1 ค่ะ น้ำหอมยี่ห้อนี้หอมมาก ได้ไหม หอมมากเนี่ยเป็นอะไรคะ ความคิดเห็นถูกไหมลูก อันนี้คือความเห็นนะ 2 ค่ะ สีชมพูเป็นสีที่สวยกว่าสีอื่น บางคนน้องผู้ชายอาจจะไม่ได้ชอบสีชมพูใช่ไหม บางคนบอกว่าผมชอบสีน้ำเงินมากกว่า ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นถามว่ามีเหตุผลหรือน่าเชื่อถือที่สุดไหม มันไม่ใช่อ่ะ คำว่าความสวยสวยกว่าอะไรพวกนี้เป็นความเห็นอีกแล้วค่ะ 3 ค่ะ เพลงที่บรรเลงอยู่ขนาดนี้เพราะที่สุดเลย มาอีกแล้วเนี่ยเห็นไหม เพราะที่สุดเนี่ยเป็นความเห็นอีกแล้วค่ะ สังเกตนะพวก adjective ทั้งหลายนะคะ พวกคำวิเศษเนี่ยไพเราะหอมนะคะ สวยพวกนี้ค่ะ ไม่ใช่การสังเกตค่ะ เป็นการให้ความเห็นค่ะนะคะ เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลเลยด้วยซ้ำถูกไหมไพเราะของเราอาจจะไม่ไพเราะสำหรับคนอื่นก็ได้ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ตอบข้อที่ 4 ค่ะลูก ดวงอาทิตย์ให้แสงสว่างมากกว่าดวงจันทร์ คืออันนี้สังเกตยังไงก็เขียนไปแบบนั้น นี่คือการสังเกตนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆเวลาสอบอ่านโจทย์ให้ดีค่ะ ถ้าโจทย์ถามอะไรก็ให้ตอบแบบนั้นนะคะ ถามการสังเกตก็ต้องตอบข้อมูลที่มาจากการสังเกตเท่านั้น คำถามถามว่าอะไรเขาบอกว่าเมื่อสิ้นสุดการทดลอง วิธีใดเหมาะสมที่สุดสำหรับใช้ชี้วัดว่าถุงพลาสติกสามารถป้องกันการละลายของน้ำแข็งได้ หนูจะรู้ได้ไงคะว่ามันป้องกันการละลายของน้ำแข็งได้ เราจะต้องใช้ทักษะตรงนี้ค่ะ ก็คือทักษะการกำหนดขอบเขตนะคะ หรือการให้นิยามของไอ้คำว่าการป้องกันการละลายของน้ำแข็งอะถูกไหม ถ้าเราพูดลอยๆ มันดูเหมือนเป็นคำแบบ เชิงมโนอะป้องกันการละลายของน้ำแข็งคำถามคือแล้วรู้ได้ยังไง จะวัดมันได้ยังไง เราต้องกำหนดขอบเขตให้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเลือกข้อไหนดีคะ ข้อ1ค่ะ บอกว่าเทน้ำในถุงออกมาชั่งน้ำหนักก็เมื่อเวลาผ่านไปใช่ไหม30 นาทีแน่นอนค่ะ มันต้องเกิดน้ำแข็งเนี่ยละลายใช่ไหมไอ้น้องนี่ก็น่าจะละลายอยู่ในถาดเนอะส่วนน้องชุดที่2ก็ละลายออกมาแต่น้ำตรงนั้นก็อยู่ในถุงถูกไหมคะ3กับ4ก็เหมือนกันถูกไหมลูกน้ำละลายออกมาอยู่ในถุง เราก็แค่เทน้ำอะค่ะที่มันละลายออกมาเอาไปชั่งน้ำหนักโอเคปะ ก็โอเคนะดูง่ายดีด้วย